ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำงานที่เดิมเป็นสิบปี ทำงานด้วยความทุ่มเท แต่ตำแหน่งไม่เคยเปลี่ยน ได้เปลี่ยนก็แค่ตำแหน่งโต๊ะ
ยินดีด้วยนะจ๊ะ
เวลามีประกาศตำแหน่งใหม่ เป็นได้แค่คนที่ยืนปรบมือ ทำดียังไง ขยันแค่ไหน แต่ตำแหน่งก็ไม่โตไปกว่านี้ ถ้างานประจำให้ผลตอบแทนไม่คุ้มเท่าที่คุณทุ่มเท ลองสมัครเป็นที่ปรึกษาทางการเงินสิคะ คุณจะได้งานที่ทำแล้วได้ผลตอบแทนที่มากกว่า ได้พบความท้าทายใหม่ๆ ได้ทีมงานที่คอยช่วยเหลือ ได้โอกาสในการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และที่สำคัญเราจะได้สร้างคุณค่าชีวิตให้กับตัวเองและผู้อื่น
คุณเพ็ญนภาบุญธรรม ผู้จัดการภาคไทยประกันชีวิตสาขาธนบุรี อดีตมนุษย์เงินเดือน ปัจจุบันก้าวสู่ตำแหน่งผู้บริหารและมีรายได้มากกว่าเดิมถึง ห้า เท่า เปิดโอกาสที่ดีให้ชีวิต ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สมัครเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน ไทยประกันชีวิต